สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะครับ อยู่ผมบูเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมข่าวในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของ eSport นะครับ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ด้วยนะครับ มาท่านผู้ชมครับมาที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ข่าวแรกอยู่กับเกม Valorant นะฮะและการแข่งขันในประเทศไทยยังคงเดือดไม่พัก เริ่มต้นกันที่การแข่งขัน Valorant อย่างรายการ Thailand Predator League สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่เพิ่งจะแข่งขันรอบออนไลน์จบไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ บอกเลยฮะว่าเดือดไม่แพ้รายการอื่นๆเลย โดยตอนนี้นะครับเราได้ สี่ ทีมที่ไปแข่งขันต่อในรอบออฟไลน์แล้ว นั่นก็คือ MiTH ครับหรือ Made in Thailand ฮะทีม เอ็น เค ที ครับทีม fullsense และก็ทีม xerxia ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็น สี่ ทีมหน้าเดิมเลยนะครับหลังจากที่จบ Africa ที วี Valorant League ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะสำหรับวันเสาร์นะครับที่ผ่านมานะฮะเป็น เอ็น เค ที นะครับต้องโคจรมาเจอกับ Attack All Around เป็นคู่แรก ในเกมแรกฮะเป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า Split ซึ่งทีม เอ เอ สามารถเอาชนะทีม เอ็น เค ที และขึ้นนำไปก่อนด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ สาม นะฮะแหมเริ่มต้นมาเนี่ย เอ เอ เนี่ยค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่สามารถวางใจได้นะครับ เมื่อทีม เอ็น เค ที กลับมาตีเสมอทวงแต้มคืนในแผนที่ที่ สอง อย่างฮาเว่นไปด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ สิบ ทำให้กลับมาเสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แผนที่ต้องมาตัดสินกันแผนที่สุดท้ายอย่างโรตัสนะฮะซึ่งทั้งสองทีมสู้กันอย่างสุดความสามารถฮะแต่เป็น เอ็น เค ที ที่สามารถเฉือนเอาชนะ Attack All Around ไปได้ที่สกอร์ สิบสาม ต่อ สิบ เอาชนะไป สอง ต่อ หนึ่ง แผนที่พร้อมผ่านเข้าสู่รอบออฟไลน์เป็นทีมแรก อีกหนึ่งคู่นะครับทีม xerxia ครับที่มาเจอกับ a r i c a t Esport ทีม xerxia เล่นสมกับเป็นอดีตแชมป์ vct สองพันยี่สิบสาม Thailand Split สอง จริงๆนะครับพวกเขาสามารถเอาชนะ a r i c a t Esport ไปได้อย่างขาดลอย สอง ต่อ ศูนย์ แผนที่ด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ เก้า ในแผนที่แรกในด่านฮาเวนและ สิบสาม ต่อ แปด ในแผนที่ที่ สอง อย่างด่านโลตัสทำให้ xerxia เนี่ยได้ไปลุยต่อในรอบออฟไลน์เป็นทีมที่ สอง ส่วนการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนี้ฮะเป็นแมตช์ระหว่าง fullsense และ เค เค คาซุกิฮะสำหรับคู่นี้ครับแค่แผนที่แรกอย่างโลตัสเนี่ยก็เดือดกันแล้วนะครับสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครครับต้องบอกว่าตัดสินกันที่overtime กันเลยทีเดียว แต่ก็เป็น fullsense นะครับที่คมและเชิงดีกว่าสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบห้า ต่อ สิบสาม นะครับในแผนที่ที่สองฮะโคจรมาเจอกันในด่านที่มีชื่อว่า Ascent ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มันและเดือดไม่แพ้กับแผนที่แรกเลยฮะต้องสรุปกันที่การต่อเวลาพิเศษหรือ overtime กันอีกครั้งหนึ่งแต่ด้วย skill การยิงของทาง fullsense ที่เหนือกว่าและรวมไปถึงประสบการณ์ครับที่ทำให้ fullsense เนี่ยสามารถปิดเกมไปด้วยสกอร์ สิบสี่ ต่อ สิบสอง และชนะ เค เค คาซุกิไป สอง ต่อ ศูนย์ แผนที่พร้อมผ่านเข้าสู่รอบออฟไลน์เป็นทีมที่ สาม ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมครับว่า เค เค คาซุกิเนี่ยทำเซอร์ไพรส์ให้พวกเรานะครับและรวมไปถึงคนดูเนี่ยเยอะมากๆ ใครที่ไม่ดูในแมตช์นี้ไปดูย้อนหลังได้ คู่สุดท้ายในการตัดสินนะครับเข้าสู่รอบออฟไลน์นะครับเป็นการโคจรกันมาเจอกันระหว่าง MiTH และ S W ครับในแผนที่แรกครับ Ascent ฮะ S W นะครับต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์และก็สามารถเอาชนะ MiTH ไปได้ก่อน สิบ สาม ต่อ สิบ ทำเอา MiTH นะครับแล้วรวมไปถึงแฟนคลับนะใจแป้วกันเลยทีเดียวนะครับเพราะนี่คือสล็อตสุดท้ายนะครับและเป็นการเปิดตัวผู้เล่นใหม่ล่าสุดอย่างน้องกล้าซิกเลตด้วยและรวมไปถึงน้องฟาสเซฟิรอสนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ MiTH ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับงัดทุกแผนและ skill เนี่ยที่มาสู้กันต่อเนื่องเลยครับในแผนที่ที่สองอย่างโลตัสจนสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ เก้าเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งคู่เสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แผนที่นะครับจึงต้องมาตัดสินในแผนที่สุดท้ายที่มีชื่อว่าสปริตในเกมนี้ MiTH เกือบแย่แล้วล่ะครับเพราะโดนนำในครึ่งเวลาแรกไปที่ เก้า ต่อ สาม เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเขานี่ครับปลุกอาถรรพ์คำสาป เก้า ต่อ สาม curse ให้เป็นความจริงอีกครั้งหนึ่งฮะสามารถ comeback อิสราเอลกลับมาชนะได้ในที่สกอร์ สิบสาม ต่อ สิบ ทำให้พวกเขาชนะไปที่ สอง ต่อ หนึ่ง เกม และเป็นทีมสุดท้ายนะครับที่สามารถคว้าตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่รอบออฟไลน์ฮะสำหรับการแข่งขันรอบชิงแชมป์ครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง ส่วนสถานที่การแข่งขันรอบออฟไลน์นะครับนั่นคือสถานที่ที่มีชื่อว่าสยามสเคปนะครับยังไงก็รอติดตามข่าวสารนะครับและรวมไปถึงข่าวต่างๆในการแข่งขันได้ที่เพจ Predator Gaming และรวมไปถึงเพจ FPSThailand ครับมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างสำหรับเกม Valorant นะครับในระดับโลกฮะข่าวนี้เขาบอกว่าช่างแม่งแล้วรางวัลทำเงินอย่างเดียวเว้ยถ้าใครเป็นแฟนเกม Valorant นะฮะอยู่แล้วคงจะทราบกันดีครับว่า Sentinel เนี่ยเป็นทีมซุปตาแห่งโซน เอ็น เอ ที่รวมดาวดังนะครับทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแข่งหรือเหล่าสตรีมเมอร์นะฮะทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เซลซิสนะครับตัดสินใจกลับมาอยู่กับ Sentinel อีกครั้งหนึ่งเซลซิสนะครับออกมาเผยนะครับว่าเขามองสถานะของ e-sport ในตอนนี้เนี่ยเป็นความไม่แน่นอนเลยอ่ะจะอยู่หรือจะไปตอนไหนก็ไม่รู้แต่ทีม Sentinel เนี่ยมีความมั่นคงสูงหมายถึงในเรื่องของชื่อเสียงนะครับเจ้าตัวเลยมองว่าทีมนี้จะสามารถสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับตัวเขาเองเนี่ยในระยะยาวได้แม้ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักฮะระหว่างนี้เขาก็จะเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไป stream หรือไปทำคอนเทนต์แทนนะแต่เซลซิสก็บอกนะครับว่าไม่ใช่เขาจะไม่อยากแข่งนะฮะแต่เขายังคงต้องการเดินสายแข่งอยู่เหมือนเดิมครับพูดตามตรงนะฮะก็คือแม้ผลงานของทีม Sentinel อาจจะไม่ดีมากนักแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นดาวค้างฟ้าในวงการอยู่เสมอพวกเขายังสามารถสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์อยู่ในตอนนี้ฮะแม่เป็นห่วงทีม Sentinel จริงๆมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่ากับผู้ชายคนนี้ฮะที่โดนด่ามาทั้งประเทศไม่แข่งแม่งแล้ว stream ดีกว่า เอฟ เอ็น เอช ครับ pro player ของ Valorant นะฮะจากทีม เอ็น อาร์ จี นะครับที่ใครหลายคนในประเทศไทยไปแซวเขาอยู่บ่อยๆนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะนะครับแล้วก็ยิงไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่สำคัญของเขาเนี่ยก็คือ ไอ จี แอล หรือ In Game Leader หรือคนสั่งแผนนั่นเองนะครับล่าสุดครับเขาประกาศออกมาว่าเขานั้นได้หมดสัญญากับต้นสังกัดอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมบอกว่าจะพักแข่งยาวๆอีกด้วยเพราะต้องการพักผ่อนและออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นครับส่วนช่วงที่ยังไม่พักนะฮะเขาก็ยังจะผันตัวไปเป็นสตรีมเมอร์ก่อนฮะโดยให้เหตุผลว่าการ stream ถือเป็นเรื่องท้าทายสำหรับเขาและเขารู้สึกสนุกกับมันที่สำคัญยังสร้างรายได้ให้กับเขาอีกด้วยนะครับและเมื่อพร้อมครับตัวเขาเองจะกลับมาแข่งอีกครั้งแน่นอนข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าเป็นหนุ่มรัสเซียแต่หัวใจไทยแม่มาถ่ายรูปในไทยซะด้วย คนไทยแท้ๆจริงๆนะครับสำหรับ Something ฮะสมาชิกของทีม Paper Rex ฮะเพราะล่าสุดนะครับนอกจากจะมาเที่ยวพักร้อนที่ประเทศไทย ยังทวิตทักทายแฟนๆ เป็นภาษาไทยอีกด้วยว่า Good morning หรืออรุณสวัสดิ์ทุกคนทำให้แม่ยกน้อง Something นะครับใจละลายกันเป็นแถวๆเลยนะครับเอ๊ะหรือว่า Something เนี่ยจะแวะมาหาน้องก้าสเกเลตหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เดินไปไหนแล้วเจอ Something นะเข้าไปทักทายกันได้ ผมย้ำนะฮะทักทายอย่าไปตัดนิ้วเขา Valorant ผ่านไปแล้วท่านผู้ชมครับ เราไปที่เกม MOBA แนวมือถือกันบ้างอย่าง rov rov Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter ยังคงเดือดต่อเนื่อง เข้าสู่การแข่งขันในรอบเก็บคะแนนใน week ที่ หก ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่แรกเปิดมาเป็น บี เอช ดี สามารถเอาชนะ เค โอ จี ได้สำเร็จนะครับ ปิดเกมเอาชนะไปได้ สามต่อ สอง เกม พร้อมเก็บแต้มสำคัญหลังที่ สอง ตามเบคอนไทม์อีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นถัดมานะครับในแมตช์ต่อไปนะครับวัยรุ่นบุรีรัมย์ครับยังคงเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับปิดเกมเอาชนะกระต่ายคลั่งอย่าง E Arena ไปที่ สามต่อ หนึ่ง ฮะเบียร์แซงวาเลนเซีย ซี เอฟ นะครับแล้วก็ King of Gamer Club นะครับกลับขึ้นสู่ท็อป สี่ ได้อีกครั้งหนึ่งครับส่วนแมตช์สุดท้ายครับเหยี่ยวแดง talon คลั่งจัดฮะปิดเกมเอาชนะเจ้าหมูอย่างเบคอนไทม์เต็มเหนียวไปเลยฮะเอาชนะไปได้ สามต่อ ศูนย์ เกมล้างอาถรรพ์ที่ไม่สามารถเอาชนะเจ้าหมูมาได้ หนึ่ง ปีเต็มๆ และอาทิตย์นี้ยังคงเป็นฝันร้ายของเบคอนไทม์อีกด้วยที่ไม่สามารถเก็บไปได้แม้แต่แต้มเดียว ยังไงเราก็ถึงโค้งสุดท้ายของรอบเก็บคะแนนในรอบออนไลน์แล้วนะครับ ติดตามและให้กำลังใจทุกทีมใน rov Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter ตัวผมเองและโม้ให้ฟังจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับเราอยู่กับ Arena of Valor Asian Games สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตัวแทนจากประเทศไทยของเราส่งเข้าแข่งขันด้วยนะครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ ทีมไทยของเราเนี่ยสามารถเอาชนะทีมเนปาลไปได้ครับ สองต่อ ศูนย์ เกมนะครับทำให้พวกเขานะครับและทีมชาติไทยของเราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ และล่าสุดครับในรอบรองชนะเลิศครับทีมไทยของเราครับไปพ่ายแพ้ให้กับเจ้าภาพฮะที่สุดแข็งแกร่งฮะอย่างประเทศจีนครับไปที่ สองต่อ ศูนย์ เกมนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะต้องไปชิงอันดับที่ สามรอเชียร์กันต่อท่านผู้ชมครับว่าเราจะคว้าเหรียญทองแดงกลับมาหรือเปล่าสำหรับ Arena of Valor Asian Games สองพันยี่สิบสอง นะครับและนี่คือข่าวในเกม Arena of Valor นะครับท่านผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาก็คือ เอฟ ซี Online นะครับซึ่งเราไปตามข่าวมาจากเพจของน้องจุ๊บจุ๊บเองนะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้ทีมไทยของเรายังอยู่ในการแข่งขันนะยังไม่ได้ตกรอบนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นรับเหรียญด้วยเพราะฉะนั้นหกโมงเย็นวันนี้นะครับจะแข่งขันในแมตช์ต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ข่าวสารอะไรมาเราจะมาอ่านโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์หน้ากันมาที่ข่าวเกมอื่นๆกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าลาก่อนฮาฟเฟอร์ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเซิร์ฟ ไฟว์ เอ็ม ในประเทศไทยทยอยปิดปรับปรุงนะครับหลังจากที่ Rockstar ได้ไล่แบนเซิร์ฟผิดลิขสิทธิ์เรียกได้เป็นที่นิยมในหมู่เกมเมอร์ไทยมาอย่างยาวนานสำหรับ ไฟว์ เอ็ม ครับที่ถือว่าเป็นเซิร์ฟทางเลือกของเกม Grand Theft Auto V นะครับหรือว่า จี ที เอ V นี่แหละครับจากค่ายเกม Rockstar นะครับซึ่งทาง ไฟว์ เอ็ม นะครับสร้างและบริหารงานโดย ซี เอฟ เอ็กซ์ ดอท อาร์ อี นะฮะสำหรับเมืองไทยนั้นนะครับ ไฟว์ เอ็ม เป็นที่นิยมของคอเกมและเป็นที่แพร่หลายมากๆจนมีการตั้งกลุ่มแก๊งโดยสตรีมเมอร์และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังหลายท่านกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงการตั้งเป็นแบบเมืองจำลองนะครับหรือถ้าเอาเข้าใจง่ายๆนะครับมีการรับบทบาทหรือ roleplay มีระบบอาชีพระบบค้าขาย และกฎระเบียบในเมือง รวมถึงมีการแข่งขัน e-sport หรือการตีกันระหว่างแก๊งเป็นของตัวเองด้วย ล่าสุดทาง Rockstar ได้มีประกาศนโยบายที่ทำให้วัยรุ่น รวมถึงเจ้าของเซิร์ฟ FiveM ถึงกับว้าวุ่นกันเลยทีเดียว นั่นคือ ห้ามใช้เซิร์ฟเวอร์ FiveM สร้างรายได้ให้แก่ตัวเองครับ ซึ่งโทษสูงสุดหากฝ่าฝืนจะทำให้เจ้าของนั้นถูกแบน ไอ พี และ Keymaster แบบถาวร ซึ่งรายละเอียดหลักๆของกฎนี้มีอยู่ว่า ข้อ หนึ่ง ห้ามขายของสร้างรายได้ภายในเกม ข้อ สอง ห้ามใช้หรือนำผลิตภัณฑ์ที่มีลิขสิทธิ์ อาทิโมเดลรถ แฟชั่นทุกชนิดที่มีแบรนด์ในโลกความเป็นจริง ข้อ สาม ห้ามซื้อขายไอเทมภายในเกม เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริง ข้อ สี่ ห้ามใช้ FiveM เป็นสื่อกลางในการโฆษณา หรือหารายได้จากสปอนเซอร์สินค้าภายนอก โดยกฎนี้จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา และนอกจากนี้ครับ ทาง ซี เอฟ เอ็กซ์ ดอท อาร์ อี ก็อำนวยความสะดวก โดยเพิ่มช่องทาง report ถ้าผู้เล่นเห็นเซิร์ฟไหนทำผิดนโยบายแม้แต่ข้อเดียว ทาง ซี เอฟ เอ็กซ์ ดอท อาร์ อี และ Rockstar จะแบนโดยทันที เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดแล้วล่ะครับ เพราะว่าเกม จี ที เอ หรือ FiveM ก็เป็นเกมหนึ่งที่เป็นเกมยอดฮิตในประเทศไทย มาที่ข่าวต่อไปมาที่เกมมือถือกันต่อเนื่องสำหรับ Tower Defense รุ่นใหม่อย่าง Defense Derby สาย Defense ห้ามพลาดแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมพบกับ Defense Derby Defend Me If You Can ไม่ใช่หนังปะวะเนี่ยทัวร์นาเมนต์ประจำเดือนตุลาคมครั้งแรกสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับสำหรับการเปิดรับสมัครผู้ที่แข็งแกร่งเข้ามาประชันกัน เพื่อเฟ้นหาตัวแทนประจำสัปดาห์สู่การแข่งขันแชมป์ชนแชมป์ในรอบ Grand Final พร้อมชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับเปิดรับสมัครวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน วันนี้เป็นวันแรกอย่าลืมสมัครกันนะครับท่านผู้ชมครับเปิดรับสมัครในวันนี้แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเพราะฉะนั้นสาวกเกม Defense Derby ที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ หรือเป็นผู้เล่นที่อยู่ในทั่วประเทศไทยเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับมาที่ข่าวโยกย้ายตัวผู้เล่นกันบ้างดีกว่าสำหรับข่าวแรกเลยนะครับยินดีต้อนรับกลับบ้านฮะ Welcome Home เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทางเพจ MiTH ครับได้ประกาศต้อนรับการกลับมาอย่างเป็นทางการของ cgrs หรือน้องก้าซิกเรตนั่นเองนะครับซึ่งการกลับมาครั้งนี้ทำเอาใครหลายๆคนเนี่ยถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียว เพราะว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้ของ cgrs เนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาในฐานะ player เกม Valorant ฮะหลังจากที่ก้าเคยไปโรดแล่นนะครับอยู่ในทีมแฟรนไชส์ลีกอย่าง Paper Rex มาก่อน ใครจะไปคิดล่ะครับว่าก้าจะเลือกกลับมาอยู่บ้านหลังเก่าอย่าง MiTH หลังจากนี้ครับแฟนๆต้องรอติดตามกันแล้วว่า cgrs จะนำประสบการณ์ที่ได้มาในเวทีระดับโลกเนี่ยกลับมาเพิ่มทักษะให้กับ MiTH ในด้านไหนได้บ้าง ก็ต้องรอติดตามกัน ซึ่งเมื่อวานนี้มีการแข่งขันที่ผมอ่านข่าวไปช่วงต้นรายการแล้วนะครับก้าก็เปิดตัวไปแล้วนะครับ และสามารถทำให้ MiTH เนี่ยสามารถเฉือนชนะ เอส ดับเบิลยู ไปที่ สองต่อ หนึ่ง ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าน้องก้าซิกเรตจะเข้ามาเติมประสิทธิภาพให้ MiTH ในด้านไหนบ้าง เปิดตัวกันต่อเนื่องเลยเขาบอกว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเซฟิรอสบอกเลยนะครับว่าต้นสังกัดอย่าง MIT ครับได้มีการประกาศโพสต์ ซี ยู น้องฟ้านนะครับหรือเซฟิรอสนั่นเองทำให้เหล่าแม่ยกน้องฟ้านะครับหัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเช็ดน้ำตากันไปพักใหญ่เลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมครับ การแข่งขันล่าสุดที่ผ่านมาในรอบออฟไลน์ Africa ที วี Valorant League นะครับน้องฟ้าเซฟิรอสเนี่ยถูกยืมตัวมาจากทีมคริส eSport นะครับและทำผลงานนะครับให้กับ MiTH เนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆนะครับแต่ต่อมานะครับทางเพจ MiTH ครับก็มีการประกาศนะครับต้อนรับน้องฟาสเข้าสู่ทีมอย่างเป็นทางการนะครับทำให้แฟนคลับเนี่ยกลับมาเฮกันยกใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกเลยว่าการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยทำให้เกิดนิยามขึ้นทั่วประเทศไทยเลยนะครับที่ว่า MiTH การละครมันคืออะไรเนี่ยไปดูคลิปเปิดตัวที่เพจ MiTH กันได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ต้องติดตามผลงานของเซฟิรอสและรวมไปถึง MiTH นะครับว่าจะเป็นอย่างไรทั้งสองคนนี้ที่เปิดตัวมาไม่ว่าจะน้องกล้าซิกเรตและรวมไปถึงน้องเซฟิรอสในวันเสาร์ที่ผ่านมาจะทำให้ MiTH แข็งแกร่งแค่ไหนรอติดตามกันได้แต่ล่าสุดเอาชนะ เอส ดับเบิลยู ไปแค่สองต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับอาจจะยังปรับจูนกันได้ไม่เข้าที่เท่าไหร่ข่าวต่อมากันบ้างเขาบอกอยู่ทีมเดิมแต่ไม่ได้เล่นหลังจากที่ talon นะครับมีการประกาศแยกทางกับสามสมาชิกจากทีม Valorant อย่าง Fox Sushi Boy และก็โค้ชซุสนะครับล่าสุดครับมีรายงานจากเอกสารสัญญาของผู้เล่นในลีกว่าสมาชิกที่เหลืออย่างครูแกรเนตเอสจิตบอยและปฏิพันธ์จะยังคงอยู่กับทีม talon ต่อไปแต่โดนย้ายไปเล่นผู้เล่นสำรองทั้งหมดนะครับถึงในเอกสารจะชี้แจงไว้แบบนั้นแต่ก็ไม่แน่นะครับว่าอนาคตพวกเขาอาจจะได้กลับมาเล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้เพราะ talon ก็ยังไม่มีการประกาศอะไรเพิ่มเติมสำหรับการเสริมตัวผู้เล่นแต่ข่าวนี้อาจจะปั่นก็ได้นะท่านผู้ชมรอติดตามกันต่อไป ข่าวต่อมากันบ้างเขาบอกว่าเสริมทัพกันบ้างแล้วฮะสำหรับ Attack All Around มาที่การเสริมทัพอีกหนึ่งทีมสำหรับ Attack All Around Valorant นะครับล่าสุดมีการประกาศคว้าตัวผู้เล่นใหม่ล่าสุดนะครับในตำแหน่ง Controller อย่างน้องเบต้าหรือน้องโยนั่นเองซึ่งใครนะครับที่เป็นแฟนคลับน้องโยนะครับก็จะได้เห็นแล้วว่าน้องโยเบต้าเนี่ยสามารถเล่น Controller ได้อย่างโดดเด่นมากๆและอดีตสังกัดเก่าเขาก็คือ MiTH นั่นเองล่าสุดครับน้องโยได้ย้ายไปอยู่กับ Attack All Around เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Attack All Around Valorant และรวมไปถึงน้องโยเบต้าผลงานจะเป็นอย่างไรฝากเชียร์ฝากติดตามกันด้วย ข่าวยกย้ายตัวผู้เล่นยังคงไม่หมดง่ายๆข่าวต่อมาเขาบอกว่าจะใช่หรือเปล่านะตามรายงานใน Twitter นะครับเขาบอกว่า Pro Player Valorant นะครับวัย ยี่สิบ ปีอย่าง แอสพาร์ครับอดีตดาวยิงจากทีมราวได้เจรจากับทีม เรเวนแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาในขณะนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่านะฮะเพราะนี่เป็นแค่ข่าววงในที่ถูกนำมาแชร์ต่อๆกันอย่าเพิ่งปักใจเชื่อไปซะหมดนะท่านผู้ชมฮะยังไงก็ต้องรอดูประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรต่อไปต้องบอกนะครับว่าใครได้แอสปาร์ไปก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเข้าไปเสริมทัพให้กับทีมทีมนั้นได้อย่างแข็งแกร่งแน่นอนแหละครับข่าวโยกย้ายตัวผู้เล่นนะครับ Valorant ผ่านไปแล้วมาดูการโยกย้ายตัวผู้เล่นของเกม pubg กันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าเก่าไปใหม่มา สำหรับทีม E-Arena นะครับล่าสุดมีการเปิด Open Deal น้องไมตีไปไม่นานนะครับมีการประกาศล่าสุดออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าทีม E-Arena ประกาศคว้าตัวน้องติ๊กเกอร์ครับอดีตสมาชิกทีมวรีไทย eSport เข้าร่วมทีม pubg อย่างเป็นทางการครับเรียกว่าเสริมทัพกันไม่หยุดเลยนะครับสำหรับ E-Arena เพราะฉะนั้นเนี่ย pubg Thailand Series สองพันยี่สิบสาม เฟสที่สอง คงจะเดือดแน่นอนต้องรอติดตามผลงานของ E-Arena มาที่ข่าวที่เป็นกระแสกันบ้างท่านผู้ชมหลังจากที่โยกย้ายตัวผู้เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกข่าวนี้น่ารักเลยเดียวก็เขานึกว่านุชเนี่ยหอบกำเริบข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักจาก Reddit นะครับเมื่อผู้ใช้ที่ชื่อว่าโอโนโรซาครับเขาโพสต์รูปน้องหมาที่บ้านนะครับที่กำลังคาบยาแก้อาการหอบกำเริบเนี่ยมาให้ตัวเขาเองนะครับเพราะว่าเจ้าหมาเนี่ยเข้าใจผิดว่าตัวเขาเองเนี่ยหัวเราะจนตัวโยกเนี่ยมันคืออาการหอบฮะน้องก็เลยรีบคาบเอายาเนี่ยมาให้ตัวเขาเองนะครับหลังจากเรื่องราวนี้ครับถูกแชร์ออกไปนะครับหลายๆคนก็พาเข้าไปเอ็นดูน้องกันยกใหญ่กันเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะน่ารักมากๆชื่ออะไรวะเนี่ยจะซื้อมาเลี้ยงบ้าง ข่าวต่อมากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับกระแสรอบโลกครับต้องบอกว่าข่าวนี้ครับเป็นที่น่ายินดีมากๆนะครับแล้วก็ปลื้มใจแทนน้องจุ๊บๆด้วยครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน FIFA E-Continental Cup สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งครั้งนี้ครับ FaZe Clan ครับสามารถเอาชนะและคว้าแชมป์ไปได้นะครับแต่ว่าครับหนึ่งในผู้เล่นของ FaZe Clan ครับนั่นก็คือเฟสจุ๊บจุ๊บหรือน้องจุ๊บจุ๊บที่เรารู้จักกันเห็นตั้งแต่เด็กเลยนะครับเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ครับ อยากขอบคุณคุณพ่อผมครับแต่ว่าพ่อผมเสียไปแล้วและวันนี้เป็นวันเกิดพ่อผมด้วยเขาเป็นโค้ชให้ผมมาตลอดตัวผมสัญญากับเขาไว้ว่าผมจะคว้าแชมป์นี้ให้ได้ผมขอขอบคุณทุกคนที่เชียร์ด้วยครับวันนี้ผมทำได้แล้วโอ้โหคือผมอ่านไปเนี่ยนะครับผมยังรู้สึกปลื้มใจนะครับแทนคุณพ่อของน้องจุ๊บจุ๊บนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจุ๊บจุ๊บไปแข่งขันต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าตอนที่น้องจุ๊บพูดกันเลย
สุดยอดมึงทำได้น้องโอ้สุดยอด
คือ คือตอนเขาอยู่เขาบอกผมด้วยคือเขาจะไม่โค้ชผมตลอดว่าแบบถ้าเจอคนนี้เล่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่วันนี้เขาไม่อยู่แล้ว แต่ว่าผมสัญญาเขาอยู่ว่า ว่าผมจะคว้าแชมป์ใหญ่ที่สุดให้ได้
มึงทำได้จุ๊บ
ทำได้แล้วมึงทำได้แล้ว มึงทำได้แล้ว แต่เขาไม่อยู่แล้ว
สุดยอดสุดยอด
อยากขอขอบคุณทุกคนที่เชียร์ด้วยครับก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับเป็นแค่ครับ
สุดยอดจุ๊บจุ๊บ
สุดยอด
มันต้องอย่างนี้น้อง
นี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของน้องจุ๊บจุ๊บนะครับท่านผู้ชมผมว่าในการแข่งขัน e-sport เนี่ยมันไร้พรมแดนจริงๆนะน่าปลื้มใจแทนน้องจุ๊บจุ๊บครับแล้วก็ภาคภูมิใจแทนคุณพ่อของน้องจุ๊บจุ๊บด้วยนะครับ มาที่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็นธรรมเนียมกันแล้วนะครับมีการอัปเดตตารางการแข่งขัน e-sport ให้ท่านผู้ชมได้รับชมประจำสัปดาห์นี้กันเริ่มกันที่ rov กันก่อนสำหรับสัปดาห์ที่เจ็ดนี้นะครับยังคงมีการแข่งขันต่อเนื่องสำหรับ rov Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter นะครับที่จะมีการแข่งขันทุกวันพฤหัสบดีจนถึงวันอาทิตย์นะครับในรอบเก็บคะแนนกันอย่างต่อเนื่องกันเลยเดียวสำหรับสัปดาห์นี้ในวันพฤหัสนี้นะครับจะเริ่มต้นคู่แรกเวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับการโคจรมาเจอกันระหว่าง E-Arena จะเจอกับ พี เอส จี Esport และ บี Esport X Hydra จะเจอกับบุรีรัมย์ United Esport นั่นเอง อย่าลืมติดตามการรับชมการถ่ายทอดสด และการแข่งขันอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าทีมอะไรจะผ่านเข้าสู่รอบออฟไลน์ มาที่การแข่งขันเกม pubg กันบ้างประจำสัปดาห์นี้สำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นการเริ่มการแข่งขัน Leo pubg Tournament นะครับซึ่งเป็นการแข่งขัน pubg ประจำเดือนกันยายนนี้ กลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนคือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเลยทีเดียวนะครับเป็นการแข่งขันยาวแบบต่อเนื่องติดกันเลยทีเดียวทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นห้องฝึกซ้อมชั้นดีสำหรับทีม สิบหก ทีมชั้นนำในประเทศไทย ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันกันเลยทีเดียว อย่าลืมติดตามกันนะครับ มีของแจกสำหรับคนดูในไลฟ์ด้วยนะ นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามช่อง FPSThailand ด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมเลยนะครับ อยากจะให้เราไปอ่านข่าวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองและทีมงานวันนี้อ่านชื่อใครผิดขออภัยด้วยละกัน ฝากติดตามโม้ให้ฟังด้วยนะครับ ประจำสัปดาห์หน้าพวกเราจะอ่านข่าวอะไรก็รอกดติดตามกันด้วยละกันนะครับ สัปดาห์นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ